สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของครูใยไหมนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ อ่ารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ บทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่น ถออูถู วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง พอโอนอพลไม้เอกพ่น หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ คออูคูไม้โทคู ขอเอาเขาไม้เอกเข่า คูเข่า ออาบออาบ นอำนำไม้โทน้ำ อาบน้ำ สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรถ สับปะรด ผออาผา ไม้โทผ้า นอไอใน สอไอใส ไม้เอกใส่ ชอแอแช ไม้เอกแช่ ตออางอตาง ไม้เอกต่าง ออิมออิม ไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง ลอแอวอแลว ไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกออก ทออะงอทัง ไม้โททั้ง ลออะนอลัน ไม้เอกลั่น ลอโองอลง ตอโอนอตน ไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮออาฮาไม้เอกห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ห้าห้า ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด อันนี้นะคะก็เป็นรู้จักคำนำเรื่องที่พวกเราท่องกันอยู่ประจำแล้วนะคะ ให้หนูๆนะคะทบทวนด้วยนะคะ เอาหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาแล้วก็ฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องบทที่เจ็ด